สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้อยู่กับเพจเอ่อของบอสบิ๊กนะคะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะพ่อ
ของเล่นใหม่
บอสก็เลยบอกว่าให้นุชซี่ห้ามมาเบิงรถบ้านแบบรีวิวฉบับจัดเต็มนะคะพี่น้อง อ่าอุ้ยปากแต่ปากเขาอยากพี่ดีแท้เนาะมึงที่ละ วิเลิศจัดน้ำกันฝนแหม เปิดได้ป่ะล่ะพ่ออย่างนี้ โอ้ยได้แล้วเดี๋ยวมาเบิงไฟถ่ายก่อนแบบใหญ่มากอันนี้เป็นกระบะนะครับ อันนี้เป็นกระบะเอาเล่นไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นกระบะอ่าเป็นกระบะได้พี่น้องนี่ ไฟก็ดีแท้เนาะ
อันนี้บันไดเราก็ได้ก็ขึ้นขึ้นเอาของข้างหลังก็ได้แมน
ถ่ายยังไงดีครับ เอาหลังคาอันบ่เนาะ
แมนแล้วก็ จะมีอันนี้ยื่นด้วย กันกันแดดไหม
โอ้กันแดดยื่นได้อีบ่ยะนี่เอาก็ดีแท้ อันนี้เป็นประตูข้างๆอันนี้ด้านข้างนะคะ
แอร์แอร์บ้าน
อันนี้เปิดปั๊บปาดเมื่อเอาบันไดบันไดรีวิว
มีอันนี้ด้วย
นี่
อะไร
คือดีมากออกชื่อโอ้ยังใหม่อยู่เนาะ
แม่
บาสแน่นอนอีหลีวันนี้ขออนุญาตเป็นนุซี่กับพ่อต้อมนะคะรีวิวนะคะไปเข้าไปก่อนพ่อเจ้าน่ะ
ไปข้างบนเลย ขึ้นไปเลย
ไปขึ้นไปเอาขึ้นเย็นแท้ข้างใน
ก็ มันเป็นแอร์เนี่ยเปิดเป็นแอร์บ้านเลยเลย เปิดเปิดเปิดไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวถอดเก็บไว้พี่น้อง นี่ค่อยๆเข้ามานะคะ ป้านี่เข้าเตยอย่างนี้
อันนี้เป็นที่ล้างมือเป็นที่ไอ้นี่ไงนี่
ใส่หนังโอ้ล้างมือล้างยังก็ได้พร้อม
ที่ปลูกมือใช่ ที่ล้างมือนี่ก็
เหมือนฟิลมันเที่ยวโรงแรมเนาะ
ใช่
โอ้ยเลิศ
ได้
บุ้ย ดูสิกับพึ่งเลยมาเบิ่งเลยพี่น้องนี่
อันนี้เป็นโต๊ะพับได้
กินข้าวกินน้ำข้างบนแต่งแต่งหน้าก็ได้เลยตามจริงเนาะแต่แต่ว่าบอสบอสเราก็บ่ลงอันเราก็บ่แต่งหน้าอยู่นี่ที่เจ้าพี่น้องเราก็ไปลงแต่งข้างล่างคือเอา
ใช่พับ พับ เนี่ยนะพับ พับปุ๊บแล้วก็เอาพับเป็นเป็น
เอาบ่
เป็นเป็นบ่อนอนได้อันนี้ก็พับกินข้าวกินข้าวได้ อันนี้ก็
อันนี้มีหอยไมโครเวฟป่ะนี่ ทีวีก็มี
ใช่
ปาดแบบจึงปลั๊กไฟ นะคะ ตู้เย็นได้นี่เป็นวะ
แมน
เขาบึ้งเลยนะโอ้นี่ไงตู้เย็นตู้เย็น ปึ๊บ
มันเป็นแอร์แอร์แบบแอร์แอร์บ้านเลยเด้เป็นไฟของบ้านเลยมันเก็บเก็บอันนี้ได้
อันนี้ไมโครเวฟนะคะ คือดีมาก
อันนี้ก็ สามารถทะลุหาพูดกันหากันได้
โอ้ขนาดวะ
ใช่
เพราะว่าข้าเจ้าเนี่ยบอกกันว่าไหนเด้
แมนอันนี้ก็ไปหาคนคนขับโชเฟอร์ได้ที่รู้กัน
เออ จอดปั๊มแน่จะสีนะ
แมน
ข้างหน้าโอ้ยบอหุ่มแบบดีเลย
เออต้องต้องสตาร์ทก่อนให้เปิดได้
นี่เป็นข้างหน้านะคะเดี๋ยวไปเปิดต้องเปิดประตูข้างมึงอันนี้ข้างบนนอนได้เลยนะเนี่ย
ใช่ตัวนี้เขาอันนี้บอสจะวางตรงนี้แหละมันเป็นปูสามารถปูปูออกปุ๊บแล้วก็นอนได้
กลางออกอืม
แมน ดีเนาะ
ดีดี
อันนี้เป็นที่เก็บ
เก็บของ
เออเป็นคล้ายๆเครื่องบินเลยเนาะ
เออมันเป็นหรูหราเนาะเป็น
เป็นเครื่อง
เครื่องอันอยู่เครื่องบินเลย
เป็นสองฝั่งเลยเก็บของได้นี่
บางอันนี้ก็เป็นแบบว่า ปุ่มไฟเปิดปิดโน่นนี่นั่นสวิตช์บันได ดาวไลท์แบบไฟอย่างนั้นอย่างซี่นี่ห้องน้ำ
ข้างหน้า ข้างหน้าไงเป็นไฟดาวไลท์ข้างหน้าจะเป็นส่องไปแล้วก็เป็นที่ยื่นออกไป
อ๋อ
เนี่ย
มันเปิดได้พอแม่นบ่
แมนอันนี้บนว่าศึกษาไปเลยตัวนี้
ไผสิขับคันนี้เนาะ
แบบรับแสงดูนู่นนี่นี่ได้ นู่น
บ่สิว่าป๋าบ่คือผู้ใดเนาะป้าป๋าคือพี่เอเนาะ
ไม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่คำสั่งคำสั่งของบอส สองฝั่งเก็บของได้
อืม อุ้ยแบบคือเครื่องบินเลยพี่น้อง
ใช่เก็บกระเป๋าเก็บอะไรแบบ
เขามักที่หมองปลั๊กไฟป๊าดนี่ระบบไฟอยู่ตรงนี้
เรียบร้อย ใช่เป็นระบบไฟแบบไฟบ้านเลยเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้เขาบอกบริษัทไฟบ้านเลยมันมันมันมีเครื่องตู้เก็บข้างหลังเลยเนี่ยื
อ ม
เป็น
เออคือเขาบ่ต้องต่อปลั๊กไฟยากว่าไงซะคือเป็นแอร์เลย
เป็น ที่เอื่นตัวนี้เป็นตู้
แอร์ออกจากหมองไหนก็เย็นเลย
ปั่นไฟเลย
อุ้ยอันนี้เด้นี่เด้พี่น้อง
ใช่
อันนี้แอร์ยี่สิบเจ็ดองศายังเย็นอยู่นะนี่เขาเปิดเข้ามาบ่เอาได้นี่แบบ
แต่ว่า แต่นี่ เย็นมากข้างใน นี่เย็น
ปลั๊กไฟมีทุกมุมพี่น้อง
เพราะ มันมันโอ้แบบจบที่เดียวเลยกินข้าวคุยคุย
นี่พ่อเจ้า เจ้าตีนแบนจะได้นั่น
กินข้าวได้ ไม่ตัวนี้มันมันพับพับแบบไหนวะแล้ว ว่าหนูใจเกิน
มันมีหม่องบีบมันมีหม่องบีบมันอยู่
เนี่ย
เออ
ก็เก็บ ตรงไหนวะ ไม่เคยเห็น
เอามาเอาขึ้นหอดซ้ำไหนพ่อ
จังหวะ แต่พ่อพร้อมก็พร้อมกันก็คือกันเลยเราไทยรีวิวพี่น้องนะครับก็ในไทยรีวิวอันนี้
<laughs> รีวิวบอกว่าไปรีวิวรถบ้านให้หน่อยคันใหม่อันนี้นั่งสบายเลยอะโซฟาแบบนี้อุ้ยนุ่มเนาะ
แต่ว่า แต่ว่ามันต้องพับแล้วก็เป็นเป็นบ่อนอนในต้องให้เพิ่นเจ้าของมันมาเห็น ห้องมาจาก
เขาต้องไปศึกษาอีกรอบหนึ่งอยู่พี่น้อง
แล้วอีกอย่างเป็นอย่างนี้
บอกไงพ่อ
เป็นมันต้องต่อกันได้นี่ปึ๊บ เห็นบ่นิ่งเนี่ยวะ
มันสามารถเอาที่นอนอ่ะมาฟูบมาต่อยาวเลยเดี๋ยวเลยเนาะ
ดีดี
มีหอดที่พี่ของเงินไหลมีหอดที่พี่ไม่เข้าเวฟตู้เย็น โคตรโคตร เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้าข้างๆมานี่อันนี้คือภายในนะคะ แอร์ออกมองเห็นบ่สามารถนอนยาวได้เลย
รับเสียงได้
รูรับแสงสามารถดูได้ว่าถึงไหนเอาเมืองฟ้าที่ล่ะแต่ขนาดฟ้าอย่างนี้เป็นฟ้าแบบซ่อนไฟแล้ว
เป็น บอลมันไอ้
อุ้ยเลิศเหมือนเครื่องบินเลย
เป็นบ้านหลังนึงอีหลีเลย เนาะเป็นบ้าน
มีเล่นช้างมีเด้นี่พี่น้อง
เป็นบ้านหลังนึง
อันนี้เปิดได้บ่นี่
ตู้เสื้อผ้าไง
แม่นบ่
กดกดกดตรงนี้กดตรงรูป
เอออีพอก็หัวเออสามารถเก็บของต่างๆได้
รองเท้ารองเท้าก็เก็บรองเท้าเลย
อันอันนี้ลอกเออในทางเดินลงไปนะคะ
นี่ก็มีนะห้องน้ำนี่เป็นยัง
ใส่ห้องน้ำเอาห้องน้ำมือนี่
นี่ไง ใช่
เอาคือดีแท้เอาคือบ่ออก นี่ดี อุ้ยกว้างอยู่เด้อ
ใช่ก็เป็นห้องน้ำ
เอาจริงคือกว้างกว่าขั้นเจ้าอีกดิ
เนี่ยห้องน้ำสามารถอาบน้ำอะไรได้หมดได้ได้หมด
อาบน้ำมีกระจกมีหม่องสบู่อาบน้ำมีอย่างในบด
มีน้ำร้อนด้วย
ชักโครก
มีน้ำร้อนด้วย
โอ้มีหัวเคยเท่าไหร่มุน
ใช่
เอาคือดีแท้
มีทุกอย่าง
มีหัวกระจกเลิศ
ใช่อันนี้
เวลานั่งแค่นี้ก็นั่งคุยกับเจ้าของ
อันนี้ก็จะ
เอาขึ้นไปพ่อเออ
มันคนรถมันตก
เออเดี๋ยวไปเบิ่งขนาดกันว่าระบบอหย่างจังไหน
บางทีไม่รู้ว่ามีห้องน้ำตรงนี้วะ
เออคนบ่ฮู้เลยคือเลิศแท้ เดี๋ยวเขาจะลงไปข้างล่างนะพี่น้องจุดภาคกันหาวิธีเฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้องอันนี้มันสามารถถอดได้แล้วค้ำตรงนี้เพราะมันเป็นราง
แมน
นี่ก็ว่าอยู่มันคือภาพได้เครื่องนึงเนาะพอเนาะ
แมนก็เอาสิเอาตัวนี้ขึ้นเนาะก่อนเนาะ
โอ๊ยเมื่อบ่ล้มตัวค่ะพ่ออันนี้
ปึ๊บก็สิหาผูกมาปูกันเลย
แผ่นบอกใหญ่หลดเนาะเลยสองคนเนาะ
ปูมันก็จะ อันนี้เลือดในนะมันเนาะนี่เลือดออกเลือดเขาเนี่ย
แมนอันนี้เราเลือกเขาได้
แล้วเอาฟูมาปูเนี่ยเขาก็สิสามารถ สามารถไอ้
นอนได้เลย
นอนได้เลยมันก็จะเอาเป็นเตียงเลย
นี่ส่วนมากกับทางขวานอนทางขวาจังซี่
เนี่ย เขาต้อง
อันนี้คือแข็งแรงมากนะเขาขาสามารถขาไกลได้สบายเลยเนาะพอ
แม่นแข็ง
บ่ตกบ่ลง
นั่งไปมาเห็นจนจนพอเนาะจนได้
นี่ อีหลี เพราะมันต้องมีแนวเฮ็ดได้เนาะ
แม่นอันนี้อันนี้มันกดได้นี่
อีหลี อันนี้ก็ปลดออกสมมติกินข้าวได้
แม่น
ก็ว่าใส่ข้างบนนี่ปั๊บนี่ เออ แล้วก็เอาขาลงก็ว่าอยู่มันก็พับได้เครื่องนึงเนาะ
แม่นที่แรกมันมาจากเนาะ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆ
เออได้ก็ลูกสีออกเมื่อไหร่ตอนนี้
สามารถเลื่อนใส่ขวาได้
นี่อันนี้ดูสิมันสามารถเลื่อนวูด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 นี่ อุ้ยพ่วงอยู่ ข้างหน้าก็อุ้ยเกียร์ออโต้ย่างดีพ่อ เกียร์ออโต้ด้วยนะ เกียร์ออโต้ย่างดีเบาะหุ้มแบบดี
กินน้ำมันเนี่ย ออโต้ขึ้นเขา
อุ้ยจอมีจอพร้อม
อยากขับแล้วล่ะ
เอออีหลี
แล้วก็ตอนนี้เราสามารถคุยกันข้างหลังได้
ดึงดึงบอกได้เออเลิศ
เสร็จ
อุ้ยพ่อ
เอาผ่าน
บูมีจงมีจงครบ
สามารถพูดกันหากันข้างหลังได้
อืม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs> เลิศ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  อันนี้ด้านในนะอันนี้ก็คนมากจอมีจอพร้อมไหม
ไม่ไหม
เลิศ เบิ่งวิดีโอ YouTube เพลงกับฟังได้เด้นี่นำทางกับฟังได้เด้นี่
มันคืออะไรวะเนี่ย
ค่ำลงบ่ นี่โอ้ยมีฮอด ฮะปีนเขาไง
แมนสี่ล้อ
สี่ล้อแหม
โฟร์ดี สี่ล้อ
นี่อีหลี เลิศเลิศเลิศ
เวลาขึ้นเขาขึ้นอะไร
ขึ้นเขาเออ
มันหนักไง
มันทวงสี่ล้อเลิศเลิศเลิศ ระบบดีมาก
สมราคามาก
นี่
อยากได้แล้วแบบ
อันนี้ด้านข้าง กระจกก็แบบไง อุ้ยเลิศ บอสแพ้วสิครับกลับได้หมดแล้วเพราะว่าโชเฟอร์เขาเบิร์ดสุขันแล้วไม่มีคนขับแล้วตอนเย็นบอสก็จะขับกลับนะคะ ไปส่องเจ้าของอีก เลื่อนลงดูล่ะ เบย
รอบคันเลย
เอียงพอ
กล้องรอบคันเลย
กล้องรอบคันเลย เลิศ
สุดยอดมาก
ก็ดีแต่ว่าเจ้าตัวย่างดีบ่เมื่อยพอแล้วพอเนาะ เอาฟอไฟหลังแบบฮุง
มีสปอตไลท์ไงไม่รู้ข้างหลังมีสปอตไลท์ไม่รู้ สปอตไลท์สองหลัง
ถ่ายแบบงาม ใหญ่มาก นะคะ นี่โอเคนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือรถบ้านคันใหม่นะคะบอสแพลเซอร์ไพรส์บอสบิ๊กนะคะ นี่